โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผม LIGHTSTRONG นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการดัน rank Heroic 3 ดาว ด้วยซองไฟในตำนานที่หลายคนนั้นลืมไปแล้วนะครับผมต้องบอกเลยครับว่าใครที่ทันยุคซองไฟ ผมบอกเลยว่าคุณอยู่กับ FreeFire มานานมากๆเลยครับผมอ่ะวันนี้เราจะมาคืนชีพให้กับลูกซองไฟกันนะครับ
Wow.
ว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหม มันยังโหดมันยังใช้ดัน rank ได้หรือเปล่านะครับผมอุ้ย โอ้โห อย่างกันนัดกันไว้ครับ มาถึงก็เจอเลยครับผมเฮ้ย อะไรวะเนี่ยบังเอิญบังเอ้ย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 ยังไงครับพี่ ยังไงครับพี่ ยังไงครับพี่ เฮ้ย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  รวนแล้วจังหวะนี้ นี่ไง นี่ไงหันหลังให้ก็โดนสิครับผม นี่ครับผมซองไฟในตำนานของเรานะฮะ บอกเลยว่าโคตรคิดถึงนะครับผม โอ้โห ยุคนั้นคือแบบใครบ้างอ่ะ คนดังที่แบบเป็นตำนานอะพี่ cggg พี่อะไรอ่ะ พี่พศคือเยอะมากๆนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยคือดังมากๆนะ ซองไฟก็แบบ แต่ทุกวันนี้นะครับ เวลามันผ่านไปหลายคนก็ลืมมันไปแล้วนะครับน่าสงสารมากๆเลยนะครับผม ก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าซองหรือว่าปืนเนี่ยยังไม่มีการอัพชิปนะครับผมแต่สมัยนี้ก็คือว่ามันจะมีชิปเข้ามาให้อัปเกรดนะครับผม โอเค มาครับผม อันนี้เราจัดไป1คิวนะครับ แต่รู้สึกว่าเอ้ยไกลเกินปล่อยไปครับผมรู้สึกว่าจะมีตัวเก่านะ ตัวเดิมที่เรายิงเมื่อกี้นั่นไง มาวนเวียนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวซองไฟยัดเข้ากระโหลกเลย โอเคครับอ้อมครับจังหวะนี้มันรู้เหลี่ยมว่ะทุกคนมันรู้เหลี่ยมว่ะมีการวิ่งหนีซะด้วย ตอนนี้มันก็กำลังอ้อมเราอยู่เหมือนกันนะโอเคมาละดักรอเลยครับ จังหวะนี้ ปาดออกมาปังปังปังอุ้ย มีแดงนะมีติดแดงอยู่นะ อันนี้ก็คือว่ายังไม่ได้อัพชิปนะครับผมมาครับผม ตอนนี้จัดไป2คิวแต่ว่าตัวเดียวกันมาดูว่าวันนี้เราจะใช้ซองไฟในตำนานเนี่ยดันแรงได้ที่1หรือเปล่านะครับผมก็คอนเทนต์นี้ผมอยากทำมากๆนะพวก skin ปืนเก่าๆที่หลายคนลืมไปแล้วเนี่ยอยากมาทำเพื่อให้ทุกคนระลึกถึงพวก skin ปืนเก่าๆที่มันเคยเป็นตำนานเคยแรงในช่วงอดีตนะครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาหลายศตวรรษแล้วนะครับสำหรับ FreeFire ก็มีพวกปืน EVO skin ปืนอัพเวลเข้ามานะครับหลายคนก็ลืม skin ปืนเก่าๆไปแล้วนะครับผมซองไฟถือว่ายังเท่นะยังสวยอยู่นะครับผมน่าจะเป็นลูกซองตัวเดียวที่มีไฟลุกท่วมนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าใครมีครอบครองเนี่ยผมบอกเลยว่า
Wow.
ID คุณจะดูขลังทันทีเลยนะครับผมแต่นี่ผมก็ไม่ได้มีถาวรนะผมไปสุ่มมาได้นะก็เลยเอามาทำคอนเทนต์นี้นะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอคนนะครับผมตอนนี้เราจะเล่นซองไฟคู่กับพาราฟอลนะครับผมนี่มาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหาซื้อชิปกันดีกว่าครับผม ช่วงแบบอ้าวจ้าเอครับโบนัส ยืนทื่อๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไหวตัวทันครับทุกคน อันนี้ก็คือถ้ายังไม่อัพชิปรู้สึกว่ามันก็ยังไม่แรงนะทุกคนนะ ดูดิเมื่อกี้ผมยิงเข้าไปหลายนัดเลยก็คือแบบไม่ตายนะครับผมไม่แตกเลยนะครับผม อ้าวเฮ้ยไม่เข้าโอ้โหเวรกรรมครับโดนตัวเองมาแล้วครับผม ยังไงพี่ปังอุ้ย เล่นโดดสวนอย่างนี้เรา มีโอกาส โดนนะเนี่ยโอ้โห sniper อะไรวะ เฮ้ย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  มันยิงมาจากไหนวะทุกคน ผมเริ่มเสียวแล้ว เริ่มระแวงแล้วมาแล้วงัดหัวเรียบร้อยครับผม แม่จังหวะอย่างนี้ก็คือยังได้อยู่นะซองไฟนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบจังหวะเมื่อกี้อะคือแบบถ้าเราอัดตัวนะก็แตกยากนิดนึงอาจจะต้องกดหลายนัดหน่อยนะครับผมโอเค โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหตึงว่ะแถวนี้แม่งมีคนมาเยอะว่ะทุกคน เดี๋ยวเราดักรอแล้วกันโอเคมันอ้อมขวาเรามาจะอ้อมมาดักเราเดี๋ยวเราดักตรงนี้เลยนี่ มุมอับอย่างนี้ครับผม โดดมาโดดมาเรียบร้อยครับผมมีติดแดงนะแต่ว่าเราก็เกือบแตกเช่นกันนะครับผม โอ้ยเกือบไปแล้วไอ้มุมเมื่อกี้นะครับผมถ้าใครไม่มั่นใจอย่าเล่นนะครับเพราะว่ามันเสียเปรียบคนที่อยู่สูงกว่านะครับถ้าเขาเป็นมวยเนี่ยปืนเขาจะลั่นเข้าหัวคุณโดยอัตโนมัติเลยมาครับผมเรื่อยๆครับตอนนี้ก็กำลังตึงเลยนะครับผมล่ากันต่อครับผมกับซองไฟในตำนานของเรานะ โอเคอ่ะเฮ้ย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 มายังไงพี่มายังไงโอ้โหหัวแตกไปดิ เฮ้ยมันชักจะแปลกๆแล้วนะแถวเนี้ยมันมีคนมาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยหนีดีกว่าครับตอนนี้วงบีบแล้วละโอ้โหเมื่อกี้มาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเฮ้ยแต่ก็เมื่อกี้ไม่ได้แดงนะทำไมแตกหัววะ
2,000 years later.
โอเคครับตอนนี้ผ่านไป8ชั่วโมงแล้วนะครับผมยังไม่เจอใครเลยผมวิ่งมาไกลมากๆนะครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนเขากำลังน่าจะเริ่มแคมป์กันแล้วนะครับเพื่อเก็บแต้มนะครับในช่วงท้ายเกมแถวนี้มีที่อัพเกาะอยู่ครับผมตอนนี้เรามีเกาะ5แล้วเว้ยวิ่งต่อครับจนกว่าจะเจอคนครับบอกเลยว่าวันนี้เดือดแน่นอนซองไฟในตำนานของเราจะกลับมาลุกเป็นไฟเหมือนกับชื่อของเขานะครับผมโอเคครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนมีเสียงใครวิ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแอบดูก่อนนะครับผมวิ่งอยู่ไหนวะเสียวเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเราจะเก็บที่นี่เอ้ย ตามหลังไปติดๆครับเขายังไม่รู้นะครับว่าเราวิ่งตามหลังเข้าไป จังหวะนี้ครับผมถือลูกซองกระโดดมาแล้วปังปังปังนี่ เข้าเต็มๆครับนี่ก็คือลูกซองที่ไม่ผ่านการอัพนะครับผมมันก็จะแบบเอาตรงนะถ้าไม่อัพคือแบบ damage น้อยมากๆนะครับผมแนะนำให้อัพเป็น3เลเวลแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมเล่นอย่างนี้แหละขี้เกียจไปหาซื้อชิปนะครับผม ยังไงซะมันก็ใกล้จะจบเกมแล้วครับผมเหลือ9คนสุดท้ายละรู้สึกว่ายังมีคนอยู่นะครับผมน่าจะอยู่บ้าน2ชั้นหลังนี้นะครับผมแต่ว่าเราจะไม่ขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแตกได้นะครับถ้าเขามีปืนซองควงหรือว่าปืน SMG ตอนนี้บอกเลยว่าเขาสามารถชนะเราได้หรือว่าสามารถฆ่าเราได้นะเพราะว่าปืนเราเนี่ยมันเป็นลูกซองที่ยังไม่ผ่านการอัพชิปนะครับผมมันจะกดเขาได้ damage ที่น้อยมากๆเลยนะครับผมโอเคเราจะเล่นอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผมโป้ง ดาวไปดิเฮ้ยแต่ผมขึ้นไปไม่ได้ว่ะทุกคนขึ้นไปดีไหมวะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ยนั่นไงมันมีตัวหนึ่งครับผมอยู่ด้านบนนะครับวงบีบมาแล้วเราไม่ขึ้นไปดีกว่าครับผมเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดักวงกันดีกว่าครับผมตอนนี้คนเหลือ6คนสุดท้ายนะครับผม มีคนวิ่งเข้ามาบ้าน2ชั้นอีก1คนนะครับเราจะดักอยู่ตรงนี้นะครับผม โผล่มากดเลยเฮ้ยเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้ว่าเราดักนะตั้งไอ้วอลอย่างเร็วเลย ขีปนาวุธไปกินครับผมเฮ้ย ไม่ตายครับผมเฮ้ย ตัวใหม่นะเนี่ยตัวเก่าน่าจะโดนไอ้หมอนี่ยิงไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับผมเราดักอยู่นี่แหละน่าจะเป็นมุมที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมเวลาเล่นแรงเนี่ยผมแนะนำให้หามุมเล่นค่อนข้างง่ายๆนะครับผมถ้าเรามีมุมเล่นง่ายแล้วก็จะมีโอกาสที่ได้เปรียบเยอะนะครับผมมีคนวิ่งเข้ามาแต่ว่าเราจะทำเป็นไม่เห็นพอมันวิ่งออกมาเราก็จะงัดหัวอย่างนี้ไงนี่ไงนี่ไง อันหลังให้เมื่อกี้มันรู้เลยนะว่าเราไม่เห็นมันโอเคครับผมตอนนี้เหลือ4คนครับมาคือต่อจากนี้ผมอาจจะต้องใช้ปืนเพอร์เฟลในการไล่คิวแล้วนะเพราะว่าเราต้องเล่นในระยะไกลนะครับผมมาครับผม มีคนวิ่งมาตรงนี้ด้วยงัดไปดิ ยังไงครับผมโผล่มาโผล่มา เฮ้ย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 ด้านไหนวะด้านขวามือ เอาไงดีเดี๋ยวเราดักอยู่ตรงนี้แล้วกันครับผมไม่ต้องกลัวครับมุมอย่างนี้คือไม่ต้องกลัวครับเราจะวิ่งเข้ามาแล้วปิดช่องไว้เลยนี่ไม่สามารถวิ่งเข้ามาหาเราได้ครับแล้วยังไงต่อครับ โดดมาแล้วอุ้ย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 ระแวงทั้งหน้าทั้งหลังครับทุกคนเอาไงดีวะเปิดช่องไว้เลยไม่เป็นไร ตอนนี้เหลือไอ้วอล3ลูกครับผม2ลูกละ ยังไงต่อดีตอนนี้วงก็บีบเราแล้วครับผมถ้าเราไม่ออกตอนนี้คือเราจะไม่มีพื้นที่ในการต่อสู้เลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ยังไม่ตายเหรอ เอ้า นึกว่าตายไปแล้ว ดีเลยครับผมตอนนี้มันกำลังสนใจกันอยู่มันยังไม่ได้สนใจเราครับเดี๋ยวเราจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้วนี่หว่า มาจังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวเรา ลักไก่แล้วกันนี่แตกหนึ่งครับอีกตัวสุดท้ายครับผมมาพี่มาตอนนี้เราเหลือไอ้บอ3ลูกครับเราจะใช้มันเป็นประโยชน์ครับ มาโผล่มาคืองัดน่ะเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอาไปกิน มันโดนระเบิดย่อยสลายเราไปแล้ว เฮ้ยไอตัวนี้ดูเหมือนจะตึงว่ะทุกคนเราอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวเราจะเอาที่หนึ่งให้ได้นะจะเล่นแบบ safe ๆแล้วกัน เราจะไม่พลาดนะครับทุกคนนะมุมนี้เดี๋ยวเราจ่อ ice wall เลยนี่ตอนนี้เราอยู่กลางวงนะครับเราไม่ต้องกลัว มันโดนวงบีบ มันต้องวิ่งออกมาเอ้ยอุ้ยโคตรเร็วมาตอนไหนวะเอเค มาดิมาดิมาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมา พาราเป้างัด เรียบร้อยครับหัวแตก เอาเรื่องไว้ตัวนี้อย่างเร็วครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คือกลับมาเล่นลูกซองไฟในตำนานที่หลายคนนะครับลืมมันไปแล้วนะครับผมก็จัดมา9คิวครับวันนี้ผมเดินเกมช้าหน่อยนะสรุปเลยครับว่าถ้าใครอยากจะเล่นจริงๆนะครับผมหรืออยากจะกลับไปย้อนอดีตนะครับผมแนะนำให้อัพชิปให้ครบ3เลเวลเลยนะเพราะว่าซองไฟเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมี damage 2ก็ตามนะครับที่บวกมาแต่ว่าถ้าเราไม่อัพชิปเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเบา มากๆเลยนะครับ อย่างที่ผมเล่นให้ดูนะครับ คือผมไม่ได้อัพชิปเลยนะครับ ก็คือมันจะเบามากๆ ถ้าเรายิงอัดตัวในระยะแบบประชิดกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเรางัดหัวเนี่ยก็พอได้อยู่นะครับ เพราะว่ากระสุนมันกระจายนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า Let's go.